อุ๊ยตายละ ความแบบว่า
สวยเวอร์
อุ๊ย
มาบูฮา
มาบูไฮ
เดี๋ยวรอคนดูก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอไลฟ์ใน TikTok
มาแล้วค่ะสองสาวเล่าเรื่องแอดลาดพร้าว สี่สิบสามทับสอง ค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราทั้งสองคนก่อนนะคะเพชชี่แล้วก็คุณหมอบุญเถื่อนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะเข้าสู่วันที่ยี่สิบเอ็ดของการมาหาคุณหมอบุญเถื่อนที่เซนออที่ลาดพร้าว สี่สิบสามทับสอง ที่คลินิกของเราสวัสดีทุกคนนะคะก่อนอื่นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนก่อนนะคะวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมมาทำสวยมาบอกโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกคนใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
โอ้นี่ชุดคุณหมอเปรี้ยวมากดูสิ
อุ้ยตายแล้ว
วันนี้มาจากแบรนด์อะไรคะเนี่ยชุดนี้
มาจาก Gentle Woman นะคะ
ปังมากๆค่ะ
แต่ว่าความจริงไม่ใช่ Gentle เท่าไหร่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรคะ Hooligan Woman นะคะ
เลอค่ะ
ปังมากๆ สวัสดีค่ะ เราเป็น Hooligan นะคะนะ
หน้าหมอใสเวอร์ค่ะ
อืมใส่แบบไสยศาสตร์ใช่ไหมคะ
หมอเปรบๆหมอรสๆนะคะหมอแรงๆ
เออ ใส่แบบไสยศาสตร์หรือเปล่า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฮัลโหล กี่คนดูแล้วเนี่ย
สามสิบแล้วครับ
อุ้ยตายหาอีดอกอ้าวลืมลืมลืมไลฟ์ในนี้ โอเค อ่ะ
อ่าแล้วก็สวัสดีบน TikTok คุณหมอบุญเถื่อนด้วย
อ่ะใน ใน TikTok นะคะ สวัสดี everyone นะคะ ทำไมในนี้มันขาวจังเลยพี่เพชร
ก็หมอไม่ใส่เอฟเฟกต์หมอแบบว่า feel สดเลยไง
อ้าวเรามันเจอ
เพราะหมอสวยจริงหมอเลยไม่ใส่เอฟเฟกต์ไง
มัน อ้าวทำไมมันขาวอย่างนี้คุณแม่ ไม่เอา อย่าไปใส่เอฟเฟกต์
ก็ feel นี้แหละเออ feel สดเราสวยจริง
อยากเห็นหน้าสดไปดู TikTok ค่ะในนี้มันปลอม ในนี้มันปลอมอีเหี้ยกูขาวขนาดนี้เลยเหรอ ปลอมอีดอก
คุณหมอคะโบท็อกเกาหลีกับ ยู เอส เอ so different กันยังไงคะ
เหมือนกันค่ะ แต่เราไปดูที่ความบริสุทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าโปรตีน purity นะคะ
นี่แล้วเธอรู้ไหมว่าคนจะชมหน้าเพชรชี่ว่าเล็กมากเมื่อวานไปเจอแอนนาแอนนาบอกพี่เพชรทำไมเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะเราไม่เจอเขามาประมาณสี่ปีเขาถามเลยว่าพี่เพชร look เป็นแบบ look แบบอินเดียมากทำไมหน้าเล็กขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็บอกว่า
อินเดีย เออ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ฉีดกับโบท็อกแค่ฉีดโบท็อกครั้งเดียวลิปหน้าครั้งหนึ่งแค่นั้นเองกับหมอบุญเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
วันนี้แม่จะฉีดปากให้พี่เพชรไหมคะ
เออเอาไหมฉีดไหม
ได้เจ็บไหม
ก็เข็มเล็กนิดเดียว
ปากเพชรควรจะเป็นยังไงอะหมอคุณเป็นฟิลเลอร์ฝรั่งใช่ปะ
เข็มเล็กนิดเดียวพี่เพชร ทีเข็มใหญ่พี่เพชรยังสู้ตายเลยค่ะ
ไม่เจ็บแน่นะ มันจะบวมฉึ่งกี่ชั่วโมงอะคะ
อ๋อไม่ไม่มาก เพราะเดี๋ยวเราใช้เทคนิคใหม่ เทคนิคสเต็มเซลล์ด้วยค่ะ
โล
ใช้สเต็มเซลล์ด้วยไม่เป็นไรอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ด ปาก
เอาสิบคนเองเหรอคะบนถกกลางโปรโมชั่นเท่าไหร่ทักไลน์ค่ะอีดอก มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ
เหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปักหมุดให้ค่ะหมอนั่งได้นะถ้าหมอเหนื่อย
อ่ะนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง
เอามาเลยนะ feel นั่งหมอหมอใช่ปะ
นั่งเมา สองสี่พี่น้องนะคะฟิลขอนั่งแป๊บนึง โทษนะคะ อ๋อแล้วก็ว่า เอ๊ะมันไฟมันไม่จ้า อ๋อ let me re stabilize this. Okay, like this. No แป๊บนึงนะคะ
สวัสดีคุณธนิพลด้วยนะคะเอาหมอนั่งไปเพราะว่าเราจะได้เห็นกันแบบครบถ้วนหมอนั่งอ้าวโอเคแบบเลิศๆเลิศๆอย่างนี้
ยังไงคะอ๋อเลิศกลายเป็นกูอ้วนไปเลย
สวยฉ่ำโชว์ชุดด้วยสิ
พี่เพชรใช่ค่ะ พี่เพชรโอ้ชุดก็คือแบบยั่วสับ
ดีมาก
มันมันดูขาวไปอะแม่ทำไมขาวอย่างเงี้ย
ก็หมอข่าวอยู่แล้วแล้ววันนี้นะคะเราจะทำกันสามอย่างเหมือนเดิมก็คือฉีดผิวหนึ่งนะคะอ่าสเต็มเซลล์หน้าหน้าฉ่ำวาวหนึ่งแล้วก็ฟิลเลอร์ปากไปเลยเนาะแตกๆวันนี้ว่า
ฟิลเลอร์ปากแตกๆไปเลย
เดี๋ยวเราสองคนจะมีงานเดินพรมแดงกันวันที่สิบห้านี้ใช่ไหมคะคุณหม่อ
ใช ใช่ค่ะ
คุณหมอเตรียมชุดแบบราตรีไว้หรือยังฉ่ำๆเพราะว่างานนี้เพชรชี่ใช้คุณหมอแจ้งเกิดแบบเต็มที่เลยเพชรชี่จะ
เออสั่งไว้แล้วค่ะจะมาถึง แจ้งเกิดหรือแจ้งตายพี่เพชร
แจ้งเกิดเพราะว่าเดินข้ามเพชรชี่คุณหมอต้องเด่นค่ะ
แจ้งแจ้งเกิดหรือแจ้งตายก่อนนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คุณหมอสวยมากๆขอบคุณนะคะ แจ้งเกิดหรือแจ้งตายเอาดีๆนะคะ อ่ะแชร์กันไปก่อนค่ะ แชร์กันไปก่อนนะคะทำไมคนน้อยอย่างนี้คะอีเหี้ยเรียบงูบ่เวอร์เรียบงูบหายไปไหนกันหมดคะหรือว่าตะลึงมือนี่ทำอะไรอยู่ไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะ
ใช โอ้เป็นเรื่องธรรมดาคุณหมอมันเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่
มือทำอะไรอยู่คะดูอยู่เนี่ยดูอยู่ก็คอมเมนต์ด้วย
เลิศ
มือมัวทำอะไรอยู่มืออ่ะเออ
เลิ ศ
มัวติ้วอยู่หรือเปล่าคะมือพิมพ์ขึ้นมาพิมพ์คอมเมนต์
คุณหมอเมื่อคืนไปปาร์ตี้มาเหรอคะหรืออะไรยังไงเล่าเซ
ใช่ค่ะ ไป
สนุกไหมคะ
เออสนุก
ผู้ชายน่ารัก
สนุกค่ะสนุกนะคะ
เห็นหมอว่นเวอร์เลยใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายไหนเล่าสิเกิดอะไรขึ้นกับคุณหมอคะ
ก็มันมีแบบว่าคนไม่จริงใจอะค่ะเข้ามาหลอกประมาณนั้นแหละ
โอ้ย
แล้วก็เสร็จแล้ว ก็เหมือนกับว่าเราไม่เคยคิดกับเขาเป็นอะไรเลยนะ ประมาณว่าเรา
เอาดี
แม่หนูเห็นเขาเป็นเพื่อน ก็เขามากินเหล้ามาอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยมาแบบโอ้ยตั้งแต่ก็เจ็ดแปดเดือนแล้วแหละนะแล้วเราก็ความ
ๆกลายเป็นความผูกพันหรอหรืออะไร
เออกลายเป็นความผูกพันแล้วตอนหลังเขาบอกเขาชอบเราก็บอกเอ้าเออยังไงวะเขาบอกเราบอกชอบแบบไหนแบบเพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยหรอเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าชอบแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เออแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเอออยากคบอยากเป็นแฟนเราก็บอกอืมจริงหรออะไรเงี้ยเราบอกเอาเป็นแฟนนี่คือต้องพาไปเจอพ่อเจอแม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คนตรงๆเนาะผู้ชายก็บอกได้สิเราบอกเอาแล้วคุณอยู่กับใครอ่ะเขาบอกว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาพูดอย่างนี้นะผู้ชายพูดอย่างนี้นะบอกผู้ชายบอกอยู่กับพ่อกับแม่เราบอกอ่าโอเคแล้วงี้อย่างนี้คุณโพสต์
เออ อ่าฮะ
Facebook แล้วแท็กฉันได้ไหมเราก็แบบเราไม่ได้จะให้เขาทำนะคือ
อุ๊ยหรอ
เราลองใจ
แสดงตัวบน Facebook เลยหรอ
เราลองใจเฉยๆเขาก็บอกได้สิได้สิเดี๋ยวรอดูเลยเราก็บอกอ่าอ่าโอเคโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ เว้นไปวันหนึ่งผู้ชายก็มาอีกก็พูดคำเดิมอีกเรื่องขอเป็นแฟนนู่นนี่นั่นแล้วก็อ๋อ เออเออเออก็แปลกๆคือแบบแปลกๆมานะเออแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ผู้ชายก็หายไปสองวันไม่อ่านไม่ตอบไลน์อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าเหมือนกับเราก็ตกลงแล้วเราบอกอ้าวแล้วเป็นแฟนนี่คือย้ายมาอยู่บ้านฉันได้เหรอเขาบอกว่าได้สิมาได้เราก็แบบหืม
เออเออ
เราก็แบบเราเราก็งงๆแล้วใช่ไหมเราก็เออมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพราะเราเห็นเขาเป็นเพื่อนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปสืบ สืบแล้วก็แบบนักสืบควยนันนะคะ
อืมเป็น ก็คือเป็นนักสืบควยนาน
นักสืบควยนันก็แบบเชอร์ล็อกโฮมสาวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปสืบสืบ
เลิศ
สืบดูก็รู้ว่าเอ้าเขาแบบ แต่งงานกับเมียอยู่กินกันมาหลายปีจะจะสิบปีอยู่แล้วแล้วก็เมียก็ใช้นามสกุลเดียวกันยังไม่ได้หย่าไม่ได้อะไรอ้าวแล้วไหนบอกอยู่บ้านกับพ่อกับแม่เอองง
อืม
ดิฉันก็รู้สึกว่าอุ๊ยรู้สึกผิดมากเลยก็เลยโทรหาเมียเขาไปเลยค่ะจบเรื่องจะได้จบ
แสดงตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โทรไปหาเมียเขาบอกว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะขอโทษด้วยนี่เป็นเพื่อนพี่คนนี้นะแล้วก็บอกว่าเออแบบว่ารู้จักกันมาเจ็ดแปดปีเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่เขาก็มาที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็เราก็ไม่รู้แต่คือเราเห็นเขาเป็นเพื่อนตอนหลังเขามาแปลกๆแล้วก็ล่าสุดเขามาขอเป็นแฟนแล้วเราก็ เออเราเราเห็นมันอะไรแปลกๆหลายอย่างแล้วเราก็ไปสืบสืบดูว่าเฮ้ยคุณมีภรรยาอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยเพราะเขาตอนตั้งแต่เจอเราครั้งแรกเขาก็บอกว่าเขาโสดมาสองสามปีแล้ว
ช้า เออ
เขาไม่ได้บอกนะว่าอยู่บ้านกับเมีย
เขาให้ความหวังหมอแหละเขาทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวไง
ไม่นี่ไม่ได้หวั่นไหวตั้งแต่แรกเพราะว่ารู้จักกันมาเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือน
ตอแหลอะชอบตอแหลว่าไม่หวั่นไหวแต่จริงๆอ่อนไหวรักผู้ชายง่าย
แม่
ตั้งแต่ประกาศโสดไปคราวนั้นก็ยังโสดอยู่นะคะใครที่ว่างจีบได้เลยนะ
แม่ เขาไม่ใช่สเปคหนูโอเคนะ
ชอบจริตสไตล์หมอมากค่ะ
อ่าชอบขอบคุณนะคะเราก็เลยโทรไปบอกเมียเขาบอกว่าเอ้ยขอโทษนะคะหลักๆคือไม่ได้มาจะไม่ได้มาแบบมาร้ายมาแย่งมาอะไรเราคือขอโทษในลักษณะของผู้หญิงด้วยกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนอย่างเราเนี่ยหนึ่งเลยเราไม่เคยเป็นเบอร์สองใครสองก็คือเราไม่ลักกินขโมยกิน
อืม ในเมื่อฉันไม่ได้เป็นที่หนึ่งฉันก็จะไม่เป็นที่สองของใครอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่แล้วก็เราไม่เคยลักกินขโมยกินต้องบอกก่อนเราไม่เคยลักกินขโมยกินกับใครแล้วคนอย่างเราจะไม่มีให้ใครไปพูด
เลิศ
เสียหายว่าแบบว่าอุ้ยอีนี่แย่งผัวฉันอีนี่มันนัวกับผัวฉันอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่าฮะ เออ
ฉันก็เลยเปิดเลยนะคะแล้วขอโทษขออภัยแล้วหลังจากนั้นผู้ชายเขาก็เกลียดฉันไปเลยค่ะเขาก็ เขาก็ก็แบบว่าแบบ เกลียดฉันแล้วก็บล็อกฉันทุกช่องทางฉันก็เออโอเคนะไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไรแต่เมื่อวานทำไมหมอคร่ำครวญกับเพชรชี่หรอกแม่หนูรักเขาหนูอยากเคลียร์อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดว่ารักเลยค่ะคนอย่างกูไม่เคยพูดว่ารักใครคนอย่างกูไม่เคยรักใครนอกจากตัวกูเอง
อีดอกมา โอ้ยไม่ได้นะหมอแล้วเราจะมีแฟนได้หรอ
ไม่เราคนอย่างเราเราไม่เน้นคุยนะคะเราเน้นเย็ดอย่างเดียว
เน้นเย็ดค่ะดี ขอบคุณนะคะใครอยากสอบถามศัลยกรรมนะคะเราจะไม่คุยกันในไลฟ์สดไลฟ์สดเราจะคุยเรื่องคุยเรื่องรวยคุยเท่านั้นนะคะ
เรื่องคุยเรื่องหีนะคะ
แต่ว่าถ้าเรื่องศัลยกรรม add ไลน์ด็อกเตอร์เซอร์เจติกค่ะ
อืม นะคะ อ่ะแล้วก็มีคำถามจากทางบ้านที่ถามมานะคะ ว่าเอ๊ะเวลาฉีดโบท็อกซ์นั่งหรือนอนฉีดนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ เวลาฉีดโบท็อกซ์เนี่ยโบท็อกซ์เนี่ยมันเป็น toxin เนาะมันเป็นโปรตีนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ย <coughs> อาการลักษณะของโบท็อกซ์เนี่ยมันมีถ้าโบท็อกซ์ที่เอ่อ purity น้อยๆ ก็คือความบริสุทธิ์ของโบท็อกซ์น้อยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส migrate ไปกล้ามเนื้อข้างเคียง migrate ในที่นี้ก็คือการเป็นการเคลื่อนตัวของโปรตีน ไปที่กล้ามเนื้อใกล้เคียงได้นะคะ ปกติเวลาเราฉีดเนี่ยเราให้คนไข้นอน สี่สิบห้า องศาเราฉีดนะคะ นอนแงแก่อย่างนี้เลยก็คือ
หมอสวยมากจากครูไป The Future Tutor ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอนแงแก่ฉีดเลยเนี่ยเราไม่แนะนำนะคะ แล้วก็หลังฉีดเนี่ยปกติเนี่ยให้อยู่ในท่า upright position สี่ถึงหก ชั่วโมงเลย เนื่องจากอะไรคะ คุณรู้ไหมว่าสมมุตินะคะ สมมุติเราฉีดโบท็อกซ์บริเวณหน้าผากฉีดตรงนี้นะคะนะ แล้วถ้าสมมุติว่านอนฉีดใช่ไหมคะ แล้วสมมุติมันมีเลือดออกปุ๊บเราเราเอามือเนี่ยกดกดแค่กดเลือดออกนะคะ โบท็อกซ์ที่เอ่อ stability ของโปรตีนไม่ดีเนี่ย มันก็เคลื่อนไปทำให้ตาตกคิ้วตกได้เลยนะคะ แล้วก็คือตามตารางเขาก็บอกไว้ก็คือ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วแต่ว่าหลังฉีดให้อยู่ upright position สี่ถึงหก ชั่วโมง พอมันเกิดปัญหาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คือว่าพอถ้าเกิดตาตกคิ้วตกขึ้นมาหมอคนไหนที่เขาไม่ได้ทำตามตำราไม่ได้ทำแบบนี้นะคะเขาต้องรับผิดชอบคนไข้ แล้วก็คือมันมันก็เข้าตัวอยู่ดี คนอย่างกูนะคะ กูไม่ทำอะไรนอกตำรานะคะ กูก็ทำในตำรา กูเล่นตามเกม เล่นตามกฎตามระเบียบตามกติกาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมีปัญหาอะไรมาก็คือมาโทษกูไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ กูเองก็ต้องบอกคนไข้ หมอได้บอกพี่เพชรไหมคะว่าอยู่ในท่าตั้ง
บอกค่ะ กินน้ำเปล่าเยอะๆ
สี่
แล้วก็
สี่ถึงหกชั่วโมง
นั่งอยู่เฉยๆ ห้ามนอนราบ สี่ถึงหก ชั่วโมงเพื่อความปังค่ะ เอ่อหมอหน้าเหมือนซิลวี่เดอะสตาร์ค่ะดีจากคุณพี่ปอยอวยเวอร์
อืมหมอ หมอสวยกว่า ผมจะไม่มีอยู่แล้วไอ้เหี้ยผมหมดหัว
เพชชี่ซูเปอร์สตาร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อันเนี้ยกล้องนี้มันขาวนะ รู้สึกว่าแบบไม่ใช่เรานะคะ
คุณหมอพอหมอเปิดปุ๊บ
หมอพอหมอเปิดปุ๊บอบูลิจี้เฉย ฉีดโบท็อกซ์เป็นไมเกรนจะหายปวดจริงไหมคะ
ไมเกรนจะหายปวดจริงไหม
หายนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หายถาวรนะ มันเป็นหายแค่ temporary นะคะ ปกติแล้วไมเกรนนะคะ เราไปดูที่สาเหตุบางคนเนี่ยไมเกรนเนี่ยไม่มีสาเหตุก็เกิดขึ้นได้นะคะ
บางคนรู้ว่าเขามีเมียมีลูกอยู่แล้วก็ไม่เลิกยุ่งนะ ถือใจหมอมากๆที่ยอมถอยออกมาคุณ
เราเจอกับตัวคบกับแฟนเจ็ดปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่ผู้ชายเลือกผู้หญิงใหม่ไม่ได้เลือกเรากับลูกเนี่ยคือต้องเข้าใจนะคะ ถ้าผู้ชายเขารัก A มากเขาจะไม่มี B ถ้าเขารัก B มากจะไม่มี C อันนี้เป็นคำพูดของจอห์นนี่เดปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติจะให้ผู้ชายเลือก A หรือ B หรือ C ผู้ชายต้องเลือก C ค่ะ เพราะเพราะ C เป็นคนที่ถ้าเขารัก A เขาจะไม่มี B ถ้าเขารัก
ว้ย
B เขาจะไม่มี C ค่ะเขาต้องเลือก C ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผู้หญิงแล้วแต่บางคนก็ยอมที่จะตกอยู่ในฐานะเมียน้อยมั่งกิ๊กมั่งอะไรมั่งก็เรื่องของมึงค่ะกูคนมีศักดิ์ศรีกูไม่ได้หาควยยากขนาดนั้นค่ะมันจะมาควยฝังเพชรควยเลี่ยมทองไม่ใช่ค่ะ
อุ้ย ทำไมออกสื่อแล้วดูแลดูกับแรงใส่ผู้ชายอะหมอเขามาดูอยู่เขาจะ
ควยเลี่ยมทองอีดอก
ไม่ถ้าเขามาดูอยู่เขาจะเสียใจนะคะ
ก็เสียใจไปเลยอย่ามั่นพันห้าสองพันนะควยห้าหกห้าแปดอย่าอย่ามั่น
เลิก อุ้ยเลิ
อย่ามามั่นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามั่นอย่ามาแบบ
ก ผมชอบทฤษฎีของคุณหมอมันดูเลอค่าจากคุณพี่ปายค่ะ
ใช่ค่ะขอบขอบคุณคุณไปนะคะก็บอกแล้วค่ะว่าเราเองต้องชิงเปิดก่อนค่ะเรามีศักดิ์ศรีของเราเราไม่ได้จะมาแย่งใครไม่ได้อะไรเขาพูดกับกูอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าอยากได้ไหมอยากได้ก็เอาไป
โอ้ย
กูก็เลยบอกว่าเอาถ้าไม่ใช้ก็ส่งมานี่ก็บอกเขาไปอย่างนี้
ผู้หญิงพูดเหรอ
ผู้หญิงเขาถามกูบอกว่าอยากได้ไหมล่ะอยากได้ก็เอาไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเอาก็ถ้าไม่ใช้ก็ส่งมาก็พูดแค่นี้แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าส่งมาทำอะไรนะคะอันนี้พูดตามจริงเลยกูพูดกี่ไลฟ์กูก็พูดแบบนี้ค่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไปถามเขาได้ว่ากูพูดยังไงถามว่าเราอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็เอาไปกูบอกอ้าวเขาทำไมใช้ก็ส่งมาสิคะอืมิ
นี่ อืม เล ศ
ใช่ไหมล่ะเออเรามันคนแน่อยู่แล้วเรามันแน่มาโดยตลอดเราจะไม่ยอมตกเป็นน้อยเป็นอะไรของใครหรือว่าแบบอีเหี้ยก็กูไม่รู้ถ้ากูรู้ว่าแม่งแบบมีเมียนู่นนี่อะไรกูก็ไม่ให้มันมาไปไปมามาบ้านกูหรอกเออไปก็ไปไปมามาไม่ได้มีอะไรมานั่งกินเหล้าเฉยๆอืม
ไม่ยุ่งอืม feel นัวเนีย
ไม่นัวด้วยกินเหล้า
กินเหล้า
นัวเนี่ยมันเพิ่งมาขอที่หลังหลังจากที่แบบมันขอเป็นแฟนอืม
ผู้ชายมีเยอะแยะครับอย่าไปสนเรามีค่า
ไม่สนค่ะ
เลยไปหาผู้ชายให้หมอหน่อยหมอโสดไป
พันห้าสองพันนะควยห้าหกห้าแปดอย่า เย็ดฉ่ำเลยอย่าอย่า
หนูชอบ attitude นี้ของคุณหมอค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ก็บอกว่าชอบให้ฉันอยู่กับเธอฉันจะกลายเป็นคน soft ไปเลยอะไรเงี้ยเออดีนะ
หนูแรงเหรอคะแม่
ใช่หนูแรงมากเลยอะค่ะ
อย่ามาตอแหลค่ะ
เลยอ่ะค่ะถ้าเรื่องศัลยกรรม add ไลน์นะคะด็อกเตอร์เซอร์เจติกมีทั้งหมดตั้งแต่โบท็อกร้อยไหมทำจมูกนะคะ
ทำทุกอย่าง
หน้าฉ่ำฉีดสเต็มเซลล์นะคะ
ใช่
มีหมด add ไลน์คุยกับคุณหมอแล้วก็
แล้วก็ถ้าใครที่ความคาดหวังไม่ได้อยู่บนพื้นดินนะคะอีเหี้ยอย่า
ไม่ต้อง add มาค่ะ
ไม่ต้องแอดมาไอสัตว์นะบางคนกูด่าเลยนะคะกูด่าเลยนะคะก็รับให้ได้นะนี่ก็เราก็เป็นคนแรงๆนะคะ สามสวัสดีค่ะหมอสวัสดีค่ะพี่เพชรเป็นศิษย์คุณหมอสวยๆปังๆค่ะขอบคุณค่ะเออเลิศใช่อาเบลล่าว่าไงลูกบีฮิตนะ เออสวัสดีค่ะคุณแม่ตาหวานเองแสดงว่า ตาหวานบารมีถึงแม่เพชรถึงได้ขอเฟซแม่ได้แท้ๆโอ้สาธุค่ะ
ตาหวาน โอ้ยสาธุค่ะ พี่เพชรเพื่อนยังไม่เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นรับทุกคนได้หมดค่ะ แล้วก็พี่เพชรก็จะเล่น Facebook นี้แค่อีกแค่ ยี่สิบห้า วันนะ Facebook หลักกลับมาก็จะกลับไปเล่น Facebook หลักก็จะเก็บเฟซนี้เอาไว้นะคะ นะคะคุณผู้ชมขา
นะคะ อ่ามีอะไรคำถามก็ถามขึ้นมาค่ะอุตส่าห์มา
อ่าช่วงตอบคำถามแล้วนะคะ
ไลฟ์สดด้วยกันค่ะ คุณแม่ไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ดูแบบว่าดูผอมมาหนูดูอ้วนแม่มานั่งข้างๆ
ดูซอฟเหรอ
มานั่งข้างๆสิคะ ไหนคะ มานั่งข้างๆเอออ่ะ เห็นไหมล่ะ เออ เดี๋ยวเราจะมีไปเดินพรมแดงกันนะคะก็
ใช่ไปงานกาล่านะคะ เปิดตัวละครซุปตา สองห้าห้าศูนย์ นะคะ เราจะได้เจอทั้งพี่เคนธีรเดชนะคะ
อืม เออเอ
พี่หน่อยบุษกรนะคะ พี่แอนทองประสมนะคะมาริโอเมาเลอร์นะคะยาย่านะคะ
อ อืม อือหือ
ทุกคนจะไปรวมกันที่งานนั้นแน่นอนนะคะ
โอ้ my god
เจอกันแน่นอนกับงานพรมแดงพร้อมกับร่วมอ่าประมูลของนะคะ แล้วก็ร่วมชมละครตอนแรกพร้อมกันทั้งโรงภาพยนตร์เลยนะคะ ที่กรุงศรีพารากอนอ่าซีนีเพล็กซ์ค่ะ แล้วคุณหมอก็เป็นธีม gala dinner นะคะ จะเป็นชุดราตรีก็ได้ชุดอะไรก็ได้ที่ฉ่ำๆแต่งานในเพชรชี่ได้ชุดมาแล้วเป็นชุดแบบธรรมดาให้คุณหมอโดดเด่นเนาะ
อุ้ยพี่เพชร
เพราะว่าเพชรชี่มีออร่าอยู่แล้วความเป็นซุปตาอยู่แล้ว แต่ว่าคืนนี้เราต้องการแจ้งเกิดหมอประจำตัวของเรานะคะ ให้นางได้เกิดแบบเลิศๆฉ่ำๆไปไปได้นะไปเป็นบริการดแม่ได้แม่สามารถเอ่อ
ได้เกิดแล้วก็ได้ดับในวันเดียวกันนะคะ
confirm ที่นั่งได้อีกเลยสำหรับไป ถ้าไปจะถ้าจะใส่ชุดสูทไปพร้อมแม่ไปประกบหมอบุญเถื่อนได้เลยวันที่สิบห้า หกโมงเย็นจบ
ฉำ
ไปด้วยเป็นส่ปอนช่างแต่งหน้าให้แม่ด้วยเพราะแม่ติดต่อมาแล้วค่ะครู The Future Tutor ต้องสปอนค่าแต่งหน้าให้แม่นะลูกแบบเก๋ๆนะ
ๆเออ
แบบเรื่องราวดีๆเวอร์
เออ
โอ้ดูสิอุ้ยฉ่ำหน้าเรียวมากเธอ
เออเรียวเนาะ แล้วก็แบบว่าฉีดก็ลงเร็วด้วยเนาะ ลงเร็วมาก
ใช่
อืม
เลอค่ามาก พี่เพชรหลังจากฉีดหน้าแล้วสวยฉ่ำขึ้นมาก ใช่ หน้าสดก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อน แต่มันต้องประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งนะหมอเนาะถึงจะสวยขึ้นกว่านี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม่เพชรจำตาหวานโอ้ไม่จบสักทีนะคะไม่จบสักที
หมอมี plan จะฉีดฟิลเลอร์ทั้งหน้าพี่เพชรปะคะทำไมต้องฉีดฟิลเลอร์ทั้งหน้า ไม่เข้าใจ
ไม่เดี๋ยวเราจะฉีดไขมันค่ะเราจะฉีดไขมัน
หรอ
เดี๋ยวเราต้องเอาเอาข้างบนออก
หน้าผากออกก่อน
แล้วพอแผลหายปุ๊บเราใส่ไขมันทั้งหน้า มันจะได้ฉ่ำแบบละมุนนีอืม
หรอ อ๋อ โอเค
ค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะเอาเป็นว่าทีละ step
ไปเรื่อยๆไม่ได้รีบนะคะ
ไม่ได้รีบค่ะ
ความสวยไม่ใช่อุ้ยทำแมทเดียวโอ้โห เหมือนไปเกิดใหม่อย่างนี้ไม่ใช่
อืม
ความสวยต้องค่อยๆทำนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่อยๆทำไม่ใช่ว่าอุ้ยกลับบ้านไปทีหมาเห่าหมากัดเลยค่ะหมาที่บ้านกั่
ใช
ดเลยจำหน้าไม่ได้ไม่ใช่นะคะ มันต้องค่อยๆค่ะ ความสวยเรารีบไม่ได้นะคะ เราไม่ได้รีบไปไหนคุณแม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เราก็อยู่กันไปไม่ได้รีบค่ะ ความสวยมันเร่งไม่ได้เร่งดาวเร่งเดือนเร่งตะวันให้ขึ้นมาก็คือไม่ได้
ใช่เพราะเราต้องดูปุ๊บอะไรอ่ะปุ๊บเราเดี๋ยวอ่ะปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันต้องดูตามความเหมาะสมค่ะ
จมูกฉีดได้ไหมครับ ผมไม่อยากทำแบบใส่ซิลิโคน ฉีดฟิลเลอร์ครูพี่ไป
อ๋อฉีดได้ฉีดได้ค่ะ แต่ก็ต้องต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเอ่ออนาลักษณะของ anatomy ที่อันตรายมันเสี่ยงมันมีเส้นเลือดอยู่นะคะเส้นเลือดเป็น
หรอ อืม
retinal artery อยู่นะคะ ปกติแล้วการฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยก็ต้องทำในมือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ไม่แนะนำ อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเอ่อใส่ซิลิโคนก็จบเจ้าไม่เล่าหรือ
จบเจ้าไปเลยรอบเดียวใช
ถ้าสมมุติว่าค่รูไปตายใช่ไหมคะ เออเวลาเผาขึ้นมาเนี่ยซิลิโคนเราอาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้นะคะนะคะ
เลิศ เออ
นะคะอ่ะใครมีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมวิวันนี้ยังไม่มีอะไรตลกตลกเลยอะหรือว่าเฟซนี้คนน้อยคุณแม่
ใช่วันนี้คนน้อยก็ถึงบอกว่าเราไปที่ TikTok ไง
เอองั้นแม่ออกไป TikTok แม่ไหม
โอ้ยไล่กูแล้วหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกันที่ TikTok นะคะกูพี่ไป
ไป TikTok นะคะ ออกออกอันนี้นะไป
กูพี่ไปหัวเราะตามนั้นนะคะ
ไป TikTok
ใครอยากศัลยกรรม ใครอยากเก๋อยากเลอค่านะคะด็อกเตอร์เซอร์เจติกเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
อืม
TikTok เพชชี่ค่ะ
อ่า TikTok ค่ะ